ใส่แล้วถ่ายหมดเลยครับ
แต่ละคันแต่ละคันนี่เขาแต่งไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยอือหือดูสิ นี่
มีฉากด้วย
เดี๋ยวต่อมาดิ
อืม อันนี้แต่งเครื่องไหมแต่งไหม
ครับ คันไหนครับ
คันนี้
ไม่ครับ
เดิมๆครับ
ของใครเอ่ย
เดิม
แล้วฝา
เดิม เดิมเดิมเหรอ
ฝามันนะไอ้ฝามันน้ำพักไปไหนวะ
โอ้โห
โหลกเรา
ผมว่าต้องแอบหมกกันแน่เลยไม่มีเดิมๆอ่ะเนี่ยเครื่องเนี่ยดูดิ อันนี้
เปิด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 
อันอันนี้ระบบเบรกเขาทำมา
ก๊อกเบรกพี่
เป็นก๊อกเป็นเป็นอะไรนะล็อกเบรก
เป็นก๊อกครับ
เป็นก๊อกใช่ไหมแบบเหมือนเบรกมือใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้โหแต่ละคันแต่ละคันนะฮะดูแต่งมาไม่เบาเลย ท่อแทนยางนี่ต้องมีกันทุกคันเลย ดูสด เทอร์โบด้วย อันนี้เทอร์โบเขาเปลี่ยนไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเปลี่ยนไหม
ครับ เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนเป็นของอะไรเอ่ย
ของสยามครับ
สยาม โอ้โห สเต็ปเครื่องนี่แต่งมานิดนึง map มา
ครับ
มีกล่องไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
แมปเพียว
อืม แต่ละคันแต่ละคันนี่แสดงว่าต้องชอบความแรงแน่เลยคันนี้ คันไหนที่ว่าวิ่งแล้วมีเวลาคันนี้มีไหม
นี่ครับคันนี้ครับ
คันไหนเอ่ย
คันนี้ครับ
คันขาวใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปลงสนามมาแล้ว
ลงมาแล้วพี่
ที่ไหนอะ
ที่พนมครับ นี่ครับเจ้าของรถแสดง
ได้รางวัลไหม
ไม่
ไม่ได้แต่ได้ลองก็ยังดี
ได้ลองอย่างเดียว
ได้มันใช่ไหม
ได้เวลาครับ
<laughs> เวลาเราแต่งมาแล้วมันก็ต้องเอากันนิดนึง <laughs> ดูดิโอ้โหรถสายนี้เขาไม่ธรรมดานะนะครับก็ต้องแต่งกันนิดนึงนะครับ
ทีมงานดีครับโอเคครับ
จริงๆแล้วเดี๋ยวขอถามหน่อย
ครับ
การแต่งเครื่องยนต์เนี่ยคือแต่งเพื่ออะไร
ไม่รู้ครับ
เพื่อเพื่อคนข้างนอกเขาอยากจะรู้ไง
รถหนัก
บางทีคนก็อยากคอมเมนต์เฮ้ยทำไมต้องแต่งกันด้วย
รถหนัก รถหนักจะได้เหยียบดี
อันนี้ผมถามคนแต่งเลยว่าที่เขาแต่งเครื่องยนต์เนี่ย
มันพังครับผมเลยทำครับ
อ๋อ ที่ว่าเครื่องมันพังเราก็เลยแต่งแต่ที่นี่แต่งเนี่ยคือเราแต่งให้เกินกำลังแรงม้าของเขาอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
แต่งเพื่ออะไร
ขับง่าย
ก็ ขับง่ายครับ
ขับง่ายเวลารถเราเวลาแซงเราขับง่ายใช่ไหมฮะอ๋อ
เวลาแซง ครับ
ที่เขาฟันท่วมฟันท่วมนี่ก็คือเอาไว้สำหรับ ให้มันแรงให้มันออกตัวง่ายแต่เราไม่ได้เน้นว่าจะต้องไป
ใช่ ครับ ไม่ต้องแข่งไม่ต้องอะไร
บู๊ตามท้องถนนอะไรประมาณนั้นใช่ไหมส่วนมากแล้วคนที่เขาแต่งรถเนี่ยคือก็จะแต่งให้มันมีกำลัง
ใช่ครับ
เวลาออกตัวจะได้ออกตัวง่ายแซงง่ายอะไรประมาณนี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
อ๋อคันนี้ที่มันพังมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ข้อเหวี่ยงขาดครับ
ทำไมอ่ะมันมันขาดเพราะอะไรรู้ไหม
ไปแมปมาแล้วข้อเหวี่ยงมันขาดครับ
มันแรงจัดดิ
ครับ
วิ่งเท่าไหร่ตอนนั้นอ่ะ
ไม่รู้ผมขี่เบาๆครับแล้วมันขาด
เฮ้ยไม่ใช่หรอก วิ่งเบาๆแล้วขาดไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมานี่เนี่ยมาเร็วๆมาดูดูรถหน่อยเร็วคันนี้ใช่ไหมคันขาวนี่ใช่ไหม ป๊าดมีการวิ่งเบาๆแล้วขาดด้วยนะดูดิ ไม่เชื่อหรอกว่าวิ่งเบาๆแล้วขาดอีตอนที่ว่าวิ่งเบาๆเนี่ยวิ่งประมาณเท่าไหร่
ผมวิ่งอยู่เจ็ดสิบเองครับมัน
บ้า
แล้วน้ำมันเครื่องมันเยิ้มก็เลยจอด
มัน อ๋อแต่เราทำมาครั้งหนึ่งแล้วเครื่องไปทำที่ไหนมาเอ่ย
ทำกับ อู่ช่างเบียร์ทุ่งหนานครับ
หมดไปประมาณเท่าไหร่
ขอเครื่องหมดไปหกหมื่นครับ
โอ้โหหกหมื่นนี่คือเราบิ้วใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
ข้อเหวี่ยงอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
ลูกการข้อมัน
อืม คันนี้ปีอะไรเอ่ย
ปีสิบสองครับ
ปีสิบสองใช่ไหมฮะโอ้โหเอาเรื่องแฮะในปัจจุบันนี้พอใจยังสเต็ปเครื่องขนาดนี้
พอแล้วครับ
<laughs> วิ่งความเร็วเท่าไหร่สูงสุด
ไม่รู้ไม่เคยแช่ครับกลัวพังครับ
ก็เอาปื๊ดปื๊ดปื๊ดส่วนมากรถแต่งเขาจะไม่แช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือวิ่งได้แค่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างเดียว
ครับ
แต่ก็พอใจละคาดเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ
คาดเป็นของอะไรเอ่ย
ของทีซีครับ
ของ ที ซี ของอะไรนะ T
ทีซี
ที ซี แล้วก็เฟืองท้ายเราเปลี่ยนไหม
เฟืองเฟืองไอเอลโรงงานเลยครับสิบเจ็ดสี่สาม
เป็น สิบเอ็ดสี่สามเกียร์เกียร์เดิม
เกียร์โอเอสครับ
อืมโหเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ยเราก็เน้นใช้งานเนาะ
ครับ
ทุกวันนี้เวลาทุกหนักๆเราจะได้ออกตัวได้ง่ายใช่ไหมฮะรถที่เขาแต่งให้มันแรงเพราะว่าเขาต้องการให้มันออกตัวได้ง่ายเนาะประมาณนั้นโอ้โห
ครับ ครับ
หม้อน้ำเปลี่ยน เอ๊ะหม้อน้ำนี่คือเขาเปลี่ยนหรือว่าเขาใส่แผง
หม้อน้ำเดิมครับผมใส่พัดลมไฟฟ้าอยู่
ชุดนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
สองพันกว่าบาทครับ
อ๋อผมเคยเห็นอยู่ก็คือเราใช้หม้อเดิมหม้อน้ำเดิมแต่ว่าเราเพิ่มเป็นพัดลมไฟฟ้าเข้าไป
ครับ
เราก็ถอดอันนี้ออก คือมันมีข้อดีอย่างไรอ่ะอยากรู้เหมือนกันเผื่อผมจะไปเปลี่ยนมั่ง
มัน ไม่ร้อน มันไม่ร้อนมาก มันไม่หนักเครื่องเลย
พัดลม ก็เท่าว่ามันไม่ต้องใช้ใบพัดของเครื่อง
ใช่ครับ
มาปั่นใช่ไหมโอ้ เขาถึงเปลี่ยนกันสองพันกว่าบาทเองก็ไม่แพงไปซื้อมาจากไหนเอ่ย
อยู่แถวบ้านแล้ว ทุ่งหนานครับ
อืมเนี่ยสเต็ปเครื่องยนต์เขานะจะต้องมีนิดนึงนะ บอกว่าไม่แรงไม่แรงถ้าแต่งในสภาพนี้ไม่แรงไม่มีแล้วนะฮะต้องแรงแน่นอนเลยดูดิดูสดเข้าไปนะครับ ตอนแรกๆเลยตอนที่ออกคันนี้ ทำไมถึงเลือกอีซูซุครับถามนิดนึง
ไม่รู้เหมือนกันครับเขาฮิตกันนะครับ
เขาฮิต <laughs> เขาชอบกันใช่ไหม
ไม่เคยเล่นรุ่นอื่นเล่นแต่อีซู
อ๋อเคยมีคันนี้เป็นคันแรกหรือคันที่สอง
คันที่สองครับ
อ๋อคันนี้สองคันแรกก็อีซูซุเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ ใจมันรักนะฮะนี่นะครับคน
ตอนแรกชาบลายครับ
อ้าวเป็นไงน้ำมันเครื่องไม่ขึ้น
น้ำมันเครื่องไม่ขึ้น
เป็นรถเก่าเหรอหรือไง
รถเก่าครับ
คันแรกใช้มือเดียวหรือว่าสองมือ
รถมือสองมา
รถมือสองเหมือนกันอ๋ออาจจะเป็นแบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรนะฝักบัวตัน
ใช่
คือถ้านานๆเข้าเหมือนน้ำมันมันตันมันไม่ขึ้นก็ชาร์จละลาย โอ้แสดงว่าเรานี่หนักเหมือนกันนะเนี่ยกับรถเนี่ย โอ้หลายตังค์เหมือนกันเนาะ
หลายแล้วครับ
คันนั้นด้วยคันนี้ด้วยใช่ไหมแล้วคัน
คันนี้ก็หลายแล้วครับ
คันนั้นยังอยู่ไหม
คันนั้นไม่อยู่แล้ว
คันนี้ก็คือเป็นคันที่สองที่เราได้มาใช่ไหมฮะก็หมดไปตั้งห้าหกหมื่นเหมือนกัน โอ้
เกินครับ
พอแล้ว
หลายหมื่นแล้ว
<laughs> สู้ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
หลายแสนแล้ว
อืมนะฮะเนี่ยนะฮะทุกวันนี้ก็เราก็เน้นใช้งานเอาเนาะโอ้โหเครื่องยนต์นะครับนะฮะรถรถคอกสมัยนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆออกมานะก็แล้วแต่ความชอบเพราะการแต่งรถมันขึ้นอยู่กับความชอบมากกว่าแล้วบางคนก็อาจจะไม่ได้แต่งบางคนก็อาจจะแต่งบ้างที่แต่งก็คือเราต้องการให้มันแรง เวลาออกตัวนี่ปื๊ดปาดปื๊ดปาดหน่อยในทีมงานนี่คันไหนแรงสุดเนี่ยคันนี้ป่ะ
ไม่ครับ
เฮ้ยใช่เหรอคันไหนแรงสุดที่ในทีมงานเนี่ยเนี่ยโอ้โห
อันนู้นมาครับนุ่น
คันไหน
ของผมไม่แรงครับของนู้นแรงกว่าครับ
คันนั้นแรงสุดใช่ไหมคันนั้นเขาสเต็ปเครื่องเขาทำมาจากไหนเนี่ย
เขาไม่รู้เหมือนกันครับต้องถามเจ้าของรถ
เหรอเดี๋ยวขอไปดูหน่อย แต่คันนี้เคยลงสนามมาแล้ว แต่คันนี้ไม่เคยลงสนามแต่ทำไมบอกว่าคันนี้แรงสุดอ่ะ <laughs> ดูดิโอ้โหนะฮะเขาบอกคันนี้แต่งแรงดูดิ เขาไปแต่งมาจากไหนเอ่ยคันนี้ ฮะ
อันนี้แรงกว่า
คันคันนี้ไปแต่งมาจากไหนเอ่ย
แถวบ้านครับ
แถวบ้านเหมือนกันใช่ไหมโป่งน้ำร้อนเหมือนกัน
โป่งร้อนครับ สอยดาวไป
อือหือแต่เขาบอกคันนี้แรงสุด ใช่เปล่าใช่ไหมโอ้โหคันนี้มีกล่องไหมฮะ
ไม่มีครับ remap
แมปมาเหมือนกันเครื่องเท่าไหร่สามพัน
สามพันครับ
อืมส่วนมาก เขาจะใช้เครื่องสามพันกันเทอร์โบเปลี่ยนไหมครับเนี่ย
เปลี่ยนครับ
ของอะไรเอ่ยอันนี้
สีโกศักครับ
โอ้โหแต่ละอย่างแต่ละอย่างท่อของใครครับเนี่ย
ท่อไม่แน่ใจครับเปลี่ยนนานแล้วเริ่มอะ
เราออกหน้าเพลาเลยใช่ไหมฮะ
ออกไปเกียร์ครับ
ออกไปเกียร์เลยโอ้โหออกไปเกียร์ก็คือช่วงหลังเก่งเราเลย
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดเวลาวิ่งจริงๆนี่หูอื้อไหมถามจริง
ไม่เออชินแล้ว
มันไหมเราชอบใช่ไหม
มันครับยิ่งเหยียบยิ่งมันพี่
<laughs> เนี่ยนะฮะสายวัยรุ่นนะฮะเขาชอบรถนะครับนะฮะก็แต่งกันเนาะตาม ตามใจชอบแหละพูดง่ายๆว่าสเต็ปนี้ที่เราทำมานี่ถ้าเราเหยียบสูงสุดเลยนี่ได้ประมาณเท่าไหร่ความเร็ว
ไม่เคยไม่เคยเหยียบสุดพี่
มันไม่มีถนนให้เราเหยียบใช่ไหม
ใช่
ถ้าจะเหยียบจริงๆก็ต้องไปลองในสนามใช่ไหมมันจะได้รู้ว่าสูงสุดเท่าไหร่แต่ที่เราทำก็คือเราสเต็ปใช้งานก็คือปื๊ดออกตัวง่ายอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่พี่ ใช่ครับ
เวลาบรรทุกมันก็ออกตัวง่ายกว่าเดิม
ใช่พี่
ถ้าเป็นรถเดิมๆนี่มันไม่ไหวใช่ไหม
ไหวเหมือนกันพี่
แต่เวลามันออกตัวมัน
ครับ
มันไม่ได้ดั่งใจเราอะใช่ไหมฮะเวลาออกไฟแดงอะไรเงี้ยนะ
ครับ ใช่พี่
จะออกนู่นออกนี่อะไรเงี้ย
อยากสนุกด้วยอยากมันด้วย
อืมอย่างนี้ถ้าเราสเต็ปเครื่องเราตอนนี้ฟันท่วมไหม
ท่วม
<laughs> ก็ก็ถ้าว่าออกออกตัวกันปื๊ดปื๊ดก็คือฟันท่วมเลย
ท่วมครับ
จริงๆรถแรงมันต้องมีฟันอย่างที่เขาว่าแหละเนาะโอเคนะฮะเนี่ยนะฮะโอ้โหพาเพื่อนๆมาชมนะฮะรถในสเต็ปใช้งานของเขานะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเครื่องยนต์ที่เขาแต่งเนี่ยเขาต้องการให้มันมีกำลังเวลาออกตัวเวลาบรรทุกของหนักเนี่ยมันจะอืดๆอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เวลาเราไปดันเขาดันเนินถ้าเกิดว่ารถเราออกตัวไม่ไหวมันก็สู้ไม่ได้นะอันตรายด้วยนะเห็นเขาบอกว่าเวลาไปขึ้นเขาแล้วหมดแรงอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เราแต่งมาเพื่อต้องการให้มันมันสู้ไหวเพราะเดี๋ยวนี้
ดันเขาจะได้สบายใจหน่อย
ใช่ใช่ปกติทุกวันนี้คือวิ่งงานรถคอกทั่วๆไป
ทั่วไปพี่
งานทอยหรือว่างานวิ่งไกลครับ
ทอยด้วยไกลด้วยครับ
อืมในทีมงานเราก็มีงานใกล้ด้วยงานไกลด้วย
ใช่ใช่ครับอยู่ที่ว่าเราจะไป
วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมทีมงานกูว่าโอเคนี่นะครับนะฮะสายรถแต่ง ก็สเต็ปใช้งานไม่ได้ถึงขนาดว่าบู๊กันเยอะนะครับก็เอากันแค่คันนี้เนี่ยขอถามหน่อยบอกราคาได้ไหมว่าแต่งมาประมาณเท่าไหร่
โอ้พี่ หมดเยอะเหมือนกัน
ทีละนิดทีละหน่อยเหรอเราค่อยๆขยับไหม
ครับ ค่อยๆขยับพี่
อืมอืม
ค่อยๆขยับไปเห็น
ถ้าเราแต่งทีเดียวสู้ไม่ไหว
ไม่ไหวครับหมดเยอะเยอะจริง
ห้าหมื่นได้ไหม
อยู่หรือเปล่าพี่เฉพาะล่าสุดนี่โดนไปก็ สี่หมื่นกว่าแล้ว
อืมเครื่องนี้คือเป็นเหมือนว่าเราแค่ไล่ข้างหรือว่า
ไล่ข้างครับ
ใช่ไหมฮะอืมโอ้โห แต่งนิดๆหน่อยๆก็หมดระดับห้าหกหมื่นเหมือนกัน
ใช่พี่นี่หน่อยรวมกันก็หมดเยอะเหมือนกัน
โอ้โห ต้องบอกว่าห้าหมื่นนี่คือพื้นๆเลยใช่ไหม
เทอร์โบลูกละหมื่นแปดนะพี่
ครับ โอ้
ลูกหมื่นแปด
โอ้โหเอาเรื่องนะนี่ฮะ
หัวฉีดอีก
สรุปแล้วรถคอกคันหนึ่งนี่ผมว่า แสนห้าไม่อยู่นะ เนาะใช่ไหมฮะ
ไม่อยู่
ชุดแค่เพลาลอย
เอาช่วงล่าง
ช่วงล่างด้วย
ช่วงล่างแหนบ นี่ก็หมดไปค่อนแสนแล้ว
ใช่ใช่
อะไรจะคอกอีก
อืมอืมแล้วถ้าเรามาแต่งเครื่องยนต์ด้วยก็สองแสน
ครับ
ประมาณนั้นนะครับโอ้โหเอาละฮะนี่นะพาเพื่อนๆมาชมรถคอกเนาะเพราะว่ามีใครหลายคนที่เห็นรถคอกแล้วก็อยากรู้นะว่าเขาแต่งอะไรกันบ้างนะครับนะฮะคันนี้เปลี่ยนไฟมาแล้ว
ใช่ครับ
ไฟนี่ชุดเท่าไหร่เอ่ย
ชุดนี้ผมได้มาหมื่นแปดครับช่วงแรกๆเลยหลายปีแล้วช่วงมันออกมาใหม่
หมื่นแปดผมว่าถูกนะเพราะว่าไฟโปรเจคเตอร์ตอนนั้นมันยังแค่สองหมื่นกว่าเหมือนกันนะแต่ตัวนี้มันเป็น แอล อี ดี แล้วไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ครับโปรเจคเตอร์
อืม ก็เป็นโปรเจคเตอร์นะแต่เขาบอกว่าตัวนี้
สว่าง
ถ้าไฟมันเสียมันต้องยกยกโคมเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันไม่มีมันไม่มีมันเปลี่ยนหลอดไม่ได้
ใช่มันเปลี่ยนหลอดไม่ได้
เปลี่ยนหลอดไม่ได้เป็นปลั๊กเสียบอย่างเดียวเลย
อ๋อ
มันเป็นลูกแก้วแต่สว่างครับสว่างจริง
ใช่ใช่ มันจะออกแนวขาวใช่ไหม
ครับขาวสว่างจริงพี่
อ๋อ ใช่ใช่โอ้โห ได้มาถูกมากเลยนะเนี่ยเอาละฮะโอเคนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ฮะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมรถคอกให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ อือหือล้อหน้ากว้างๆล้อหน้าเขาใช้ล้อสิบแปด นี่ฮะ กว้างนิดนึง ให้เข้ากับข้างหลังข้างหลังก็กว้างนะครับ พอไปวางมาจากไหนครับเนี่ย
อ่าแถวบ้านครับช่าง
อ๋อ อ๋อ
ช่างรุ่นพี่
หัวยาวน็อตใหญ่ใช้ล้อสิบสี่นะฮะโอ้โหกระทะกว้างมากเลย
เจ็ดเจ็ดนิ้วครึ่ง
เจ็ดนิ้วครึ่งเหรอแต่เราดึงออฟล้นออกมาใช่ไหม
ใช่ออฟออฟสิบหก
นี่ฮะดูดิ
ล้อมันเลยล้น
อืม ถือว่าหล่อเลยดูดิ นี่เดี๋ยวนี้เขาจะจัดทรงย่อเดี๋ยวผมขอดูชุดแหนบนิดนึงนี่ฮะ ดูทรงแหนบนิดนึง สองสี่หกแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสองสี่หกแปดสิบแผ่นนะครับ สิบแผ่น โอ้โหนี่ถ้าเจาะคัสซีอีกนิดนึงนี่คงจะย่อหน้าดูแต่เราไม่ได้เจาะนะ
ย่อ ไม่ได้เจาะแค่นี้แค่นี้เพราะว่ามันก็ย่อแล้วต่ำแล้ว
ไม่ได้เจาะ สี่ตันครึ่งเคยบรรทุกไหมฮะคันนี้ได้ไหม
เคยครับใส่ได้พี่
ได้ใช่ไหม
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรแล้วใส่สี่ตันห้า
อืม
สี่ตันกว่า
ทรงย่อสวยนะครับนะฮะรถคอกสมัยนี้เขาก็จะต้องทำทรงย่อๆอย่างนี้แหละเวลาขับจะ ทรงย่อกับทรงสูงเคยขับทรงสูงไหมครับ
เคยพี่
มันทรงย่อกับทรงสูงมันต่างกันยังไง
ต่างกันเยอะเลยครับ
ทรงย่อดีกว่า
ย่อดีกว่าขับนิ่งกว่า
อ๋อ
ไป ง่ายกว่าพี่แต่มันก็มีเสีย
อ๋อ
มันเครื่องเยอะอะ
อืม
มันมีเสียมันต่ำเกินเนี่ยครับ
มันไม่ได้
โอเคนะฮะนี่ฮะ
ตั้งใจเชื่อมอ่ะ
ทรงรถสวยล้อทางทางนะฮะ
เสียงยังไม่ได้ล้างรถพี่
<laughs> ไม่เป็นไรนะฮะโอเคนะฮะก็ขอบคุณนะฮะทีมงานกูว่าโอเคมากๆเลยตอนนี้ก็หาอะไรกินกันวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ
รีวิวไหน